อย่าลืมนะครับเลิฟ
เออ
ใครคือซอฟเจคริมบลีวะ โอ้โห
วิกดผิดชิบหาย
อ้าว
เอ้ยเท่าไหร่
กูจะกด40มันลั่นไป100เลย
กูเล่นได้ตอนเนี้ย หมุนโต๊ะได้นะไม่รู้เปล่าคลิกขวา
เอาเริ่ม ใช่ใช่กูหมุนมุมกล้องที่สวยที่สุดละ
<chuckles>
ดูต่อไปก่อน
มันอยู่มุมไหนวะ ปับปับโอ้โหแจกเหี้ยอะไรเนี่ย
แง้มแง้มก่อนแง้ม แง้มกันใหญ่
แจกอะไรแล้วไอ้เหี้ยนั่นก็กดลงมา100ไอ้สัส <chuckles>
ไป
เคาะไปก่อนเคาะโต๊ะไปก่อน <laughs> เคาะไปก่อน
เคาะไปก่อนดิเหี้ย นั่น
อืม
เฮ้ย
โอ้ยเล่นยากว่ะ
เหี้ยอะไรวะ
จำได้ยังจำได้ยัง
ไปดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยบาดูมทักมาว่าเป็นเซียนพนันเหรอวะ
มันรู้ได้ไงวะ
เนี่ยรู้ได้ไงวะ
มันเห็นว่าเรา stream กัน
อ๋อเราออนไลน์ใช่ไหม <chuckles> เห็นว่าเราออนไลน์เล่นเกมไหนอยู่
ไงดีวะ
มา
ลั่นไปแล้ว 100 ด้วยเดี๋ยว
มาถึงขนาดนี้แล้ว
อีกสักใบหนึ่งไป
มาถึงขั้นนี้
อืม
ไม่ work มั้งคิดว่านะ
คู่เดียวชนะไอ้เหี้ยไพ่กูโคตรเหี้ยเลยสัส <laughs>
ไอ้เหี้ยกู
คู่เดียวชนะได้อย่างคิดดูไอ้สัส <laughs>
ก็นึกว่าจะ flush ไงใบสุดท้ายนึกว่าจะเป็นแบบ spade อะไรอย่างงี้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันซื้อเครื่องดื่มแจกได้ด้วยมึงรู้เปล่า
กดสูบบุหรี่ทำไงวะ
เนี่ยเอาแล้วมึงกดอะไรไปอ่ะ
เมื่อกี้กดรีโมทเฉย
เอาเปล่า2,500ไอ้เหี้ยกูจะซื้อให้คนอื่นซะหน่อยไม่เอาละ <laughs> เฮ้ย ไปด้วย นี่ happy hour ไอ้สัตว์มา
อะไรคือ happy hour Fight Club จะเริ่ม
เออไปขับเดี๋ยวดู
ไอ้เหี้ยอะไรคือ Fight Club
<laughs> ถึงเวลา happy hour จะ end แล้ว
อื้อหือ
โอ้โห
เย็ดเท่
ทำเริ่มไม่อย่างหล่อ
ไอสัตว์ถ้ากูมี7อีกตัวนะกูตองเลย
เลอ
<laughs> ไอ้มันมาเว้ยไอ้พวกดวงจูใน Discord มันมาเก่งในนี้เว้ย <laughs> ไอ้สัตว์
โอ้ยกูตองเลย
นะ นี่ไปเช็คไว้ก่อนกูดู3ใบก่อนเบาๆ โอ้โห คนเราสามารถไม่จำไพ่ตัวเองต้องแง้มทุกตาได้วะ
จำได้แล้วจำได้แล้วเริ่มจำได้แล้ว
อยากรู้ว่าไฟขับเป็นไง <laughs>
โอ้โห
แล้วโต๊ะหนึ่งแม่งนั่งได้6คนพอดีนะเฮียเราครบพอดีนะไอ้ใจกับพี่ก๊อฟ
โอ้โห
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 บอกเลยนะ
ฮ่า
ตานี้กูบอกเลย ว่า กูไปแล้ว
เอาเริ่มไม่เอาอ่ะเอ้ย
ดีแล้วกูไปไอ้สัตว์ เหี้ยกูได้ฝัดเหมือนกันแต่กูได้7
ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไคไอ้สัส
ดีนะกูไปกูเลือกถูกนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่งั้นโดนมึงแดกไอ้สัตว์
ทำไมไม่เอาหน่อยวะ
7มันดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่ะ
ยังกูแค่8เองบอกมือหน่อย
ฮันแน่ ตังค์อ่อนสุดแต่ตอนนี้ไอ้สัตว์ เพย์บลาย โอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอวะ
อืม
เอาหน่อยดีกว่าวะมาขนาดนี้50 บาทไปขำๆ เหี้ยเอาอ่ะ เหี้ยเอาอ่ะสัตว์
<chuckles>
เหี้ยมีของดีป่ะไอ้สัตว์
ระวังระวัง
ยังไม่กินบุหรี่อยู่เลย
ไอ้เหี้ยมีของดีแน่เลยสัตว์ แหม
ไปเลย
ขออีกตัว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  มีใครสู้ไหม ถ้ากูใส่เท่านี้ ไปแล้ว <laughs> ไปแม่งหมดเลยสัตว์ <laughs> ไม่มีใคร contest นะวะ <laughs> เอาแล้วมึงมาแล้วเอาอย่างนี้ว่ะไฟขับ ยกน้ำดื่ม ไอ้ปอยไม่มีเครื่องดื่มหน่อยเหรอวะ
ไม่ได้เอามา
โอ้
คอแห้งไว้นั่งนานนะไว้โต๊ะพวกเนี้ย
เออ
<laughs> แต่โต๊ะก็เสีย
แต่ไม่ลุกไปเยี่ยมเลย
โอ้โห น้อยไปปอน
จมอ่ะ <laughs>
15มันน้อยไป
แม่งเรสแม่งเรส ถ้าน้อยไปจริงมีเป็นคนเป็นพันไม่ใช่หรือ
เออพันเฮียอะไรมึงกับพันอยู่คนเดียวเลยสัตว์
แฮปปี้ เอา
Event has end happy hour end แล้ว จำไม่ได้เหมือนกันวะ
ว่า ไฟขับเขาบอกอะไร multiplayer event in progress อะไรอ่านไม่ทันเลยสัตว์
อ่านไม่ได้มองวูจะดูไพ่
<laughs> วัดกันไปเลยใบสุดท้ายเนี่ย What fuck
ไม่ควรนะไม่ควรเป็นอะไรอย่างงี้นะ
โอ้ <laughs> สู้หน่อยดินั่น เล่นกับคำเลิกไปนะ เอ้า <laughs> 98ไม่มี7อ๋อได้อะไรอ่ะอ๋อได้
อ้าว
สองคู่
2
กูแพ้